สวัสดีสวีดัต พี่น้องทั้งหลายครับมาวันนี้แป๊ด กลับมาพบกับ ดับสิบบน ปริศนาพารวยครับ157งวด พี่แอดกาละไมนะครับ ดับสิบบน งวดที่แล้วดับเอาอยู่ครับ เหลือหลักสิบงวดที่แล้ว2 3 4 5ปรากฏว่าหวยออก143นะครับ วันนี้พี่แอดก็เลย นำมาโพสต์ต่อเนื่องครับ เพื่อเป็นประโยชน์กับท่านที่ติดตามนะครับ ท่านคิดถูกแล้ว ดูกันต่อนะครับใจเย็นๆดู กันไปครับ อันนี้ก็คือ ดับหลักสิบบน ปริศนาพารวยครับ157งวดแล้ว นี่ตัวอย่างดับ10ดับ6 2 2 7 9 9ครับออก931ดับ10ถูกต้องครับ ไอ้ท่าน ดูไปนะครับพี่แอก็จะค่อยๆเลื่อนให้ ตอนนี้คือดูเป็นตัวอย่างนะงวดที่1ในงวดที่2ก็ ดับ0 1 0 6 6 9ออก988ครับ ทำงานทีไรคอมมีปัญหาทุกที ดูไปนะครับพี่แอดก็ หากมีใคร คนนั้นเขา ทำใจเธอให้เปลี่ยน แปลไป จากใจ ครับปรับก่อนWindows ดับงวดที่10ครับก็คือ7 7 4 8 1 7งวดที่7งวดที่8ครับ081277ประมาณนี้ก็ได้ครับ ออก953ดูไปครับ งวดที่16ก็ดับตามนี้ ทั้งหมด150กว่างวดครับก็ดูไปเรื่อยๆก่อน คุยมา ท่านได้หัดดูครับว่ามันดับ ยังไงเนี่ย หากมีใคร คนนั้นเขาทำใจเธอให้เปลี่ยนแปลไป จากใจ เพราะใจเธอทำให้เศร้า บอกความ จริงฝากไปของใจใครคนหนึ่ง คอยคนหนึ่งลำพึงแต่เธอ ติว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  ดูไปครับงวดที่29เลื่อนไปดีกว่าครับ ให้ดูไป อย่างงวดที่แล้วก็ดับอยู่หมัดครับ แล้วก็มีแนะแนวไว้ว่าถ้าท่านใดอยากจะดูข้อมูลที่พิเศษกว่านี้ก็ ให้คลิกที่ลิงก์ครับไปดูที่ห้อง VIP เป็น VIP กันด้วยความสมัครใจนะครับ อย่ามาด่าพี่แอด เพราะว่าอาจจะเป็นช่องทางหนึ่งที่ท่านได้ตัดสินใจ นำพาไปสู่การได้3ตัวตรงนะครับ หากภัยดีมีรัก รักจงมั่นคงแน่นอนหากคลายคลอนจากลา น้ำตาเธอคงล้นเอ่อ บอกความจริงเถิดนาฉันมาเอาใจเพียงเธอ คอยพบเธอละเมอเมอหา ต่อไปครับงวดที่เท่าไหร่แล้ว สำหรับท่านที่มาใหม่ก็ให้ดูกันไปเรื่อยๆครับ ท่านที่ดู จนเข้าใจแล้วก็ไปดูตอนจบทีเดียวเลยก็ได้ครับ ครับงวดที่90ดูต่อไปนะครับดูลงมา คือดับ10บนครับ703 729ออก351ดับถูกต้องครับ ดับตามนี้ครับ หากไปดีมีรัก รักจงมั่นคงแน่นอนหากกายคลอนจากลา น้ำตาเธอคงล้น บอกความ จริงเถิดนาฉันมาเอาใจเพียงเธอ คอยพบเจอละเมอเมอ หา หากวัน นี้เขาคงทำเธอผิดหวัง หากวันนั้นฉันยังมีชีวิตอยู่ จะดูแลปลอบใจ ให้เธอลืมความหลัง ใจ ฉันยังรอเธอไม่นาย วันที่102นะครับดับ10บน5 7 7 7 9 5ออก8 8 1ครับ เดี๋ยวพี่แอ๊ก็จะ นำลิงก์ไปให้ดูว่า วิธีสมัครสมาชิก VIP เอาสำหรับท่านที่ พร้อมนะครับแล้วก็พร้อมที่จะ ลงทุนเพิ่มพร้อมที่จะเสี่ยง เพื่อเข้าสู่3ตัวบนตรงๆครับ เด่นประจำหลักร้อยประจำหลักสิบประจำหลักหน่วย จะมีเข้ามากกว่าผิดครับ จดจำคำคำนี้ฉันมีคำเดียวที่บอกออกจากใจ ฝากไป มิคลายดวงใจให้วันจะรอคอยแต่เธอรัก เธอเธอคงมั่น คอยนับวันให้เธอกลับมา <coughs> ขอไปครับ มาแล้วครับ อันนี้ก็คือ ดับหลักสิบบนครับ ดับหลักสิบบน เดี๋ยวดูข้างบนนี้ ยังไม่ดูข้างล่าง นี่ก็คืองวดที่ผ่านมาครับดับ10บน8 7 1 6 0 9เหลือ2 3 4 5ครับหวยออก1 4 3ถูกต้องครับ เมื่อก่อนนู้นก็ดับถูกต้องแต่2งวดก่อนนู้นก็ดับพลาดไปครับ พี่แอดบอกไว้แล้วว่าให้อดทนและรอคอย ให้ติดตามและท่านก็จะมี โอกาสได้มากกว่าเสียครับ ท่านที่ถอดใจเลิกติดตามก็เสียดายนะครับ ดับหลักหน่วยบนก็เข้ามาแต่แล้วก็มีชุด43แต่พี่แอด ไปจับคู่ไม่ครบ ถ้าท่านใดที่จับครบก็ถูกกันไปแล้วครับ วันนี้ดับหลัก10บนดับ1 3 3 2 0 0ครับ จำไอ้มั่นครับ ดับ10บน พี่แอดก็จะดองมาสักแป๊บครับให้ท่านได้ศึกษาจดจำ นี่ครับดับหลัก10บน ต่อมาครับ สำหรับท่านที่จะเป็น VIP ถ้าคลิกมาจาก YouTube ที่พี่แอดวางไว้ให้ อย่างงวดที่แล้วที่ รีวิวให้ดูครับ ก็คลิกจะมาเจอ หน้าเว็บเข้าไปในห้องสมัครเลยครับ VIP แต่ถ้าท่านที่มาสู่หน้าเว็บ เศรษฐีพันล้าน คือเว็บนี่แหละครับ เศรษฐีพันล้าน เศรษฐีพันล้าน .com ครับก็ จะมีกล่องแชทตรงนี้ ก็เลื่อนลงมาก็จะเจอแถบ ตรงนี้ว่าสมัคร VIP how to be a VIP membership คลิกตรงนี้ครับสีชมพู ก็จะนำท่านเข้าไปสู่ห้อง สมัคร VIP ครับ สำหรับท่านที่สมัครใจนะครับ ท่านที่ไม่พร้อมก็ไม่ต้องสมัครครับเดี๋ยว จะมาว่ามาอะไรกันอีกพี่ไม่อยากมีปัญหาครับ เอาสำหรับท่านที่ สนใจจริงๆครับเพื่อจะไปสู่3ตัวตรง จะต้องได้แน่ๆครับไม่รู้งวดไหนละอาจจะเป็นงวดต่อไปนี่แหละครับเพราะเลขกำลังเดินดีอยู่ครับ ก็สมาชิก VIP คนไทยขั้นต่ำ10งวดครับ 1,000 บาท หรือไม่ต้องโอนบ่อยสมัคร1ปี 2,400 บาท สมัครแล้วก็ส่งเงินมาที่บัญชีเนี่ยครับบัญชีสมภพสังแก้วบัญชีเลขที่นี่ธนาคารกสิกรไทยอันนี้บัญชีครับเลขที่บัญชี ธนาคารกสิกรไทยสาขาบิ๊กซีบางใหญ่นะครับเนี่ย พอโอนเสร็จแล้ว ให้ท่านแจ้งมาที่ตรงนี้ครับ ที่อีเมลนะพิมพ์อีเมลเลย ส่งอีเมลมา บอกวันเวลาที่โอนจำนวนเงินที่โอนนะครับ พิมพ์มาบอกทางอีเมลของ เนี่ยครับพี่แอดนี่ แล้วก็ ถ้าท่านสมัครเป็นสมาชิกของเว็บเศรษฐีพันล้านนะครับ แล้วก็ส่งชื่อมาให้พี่แอด จะเอาชื่อเข้าห้อง VIP โดยการส่งทางอีเมลกันนะครับ ที่จะใช้ Facebook ทางอีเมลก็ได้ครับจะส่งลิงก์ไปให้เพื่อที่จะเข้าห้อง VIP นะครับ เข้าห้อง VIP ได้ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ดูสักแป๊บนะครับเพราะว่าบางท่านอาจจะดู ไม่จบไม่เสร็จ หากมีใคร คนนั้นเขาทำใจเธอให้เปลี่ยนแปลไป จากใจ เพราะใจเธอทำให้เศร้า บอกความ จริงฝากไปของ ใจไกลคนหนึ่ง คอยก็หนึ่งลำพึงแต่เธอ เป็นไงครับ หลังจากที่ดูกันแล้วก็ มาดูสูตรต่อครับ ดับ 10 บนงวดนี้คือ 133 200 เพราะฉะนั้น เหลือ 10 บนก็คือ ดับ 10 บน ดับ 10 บน 1 3 3 2 0 0 ใช่ไหมครับ 1 3 3 2 0 0ดับ เหลือ 10 บนเด่น 4 5 6 7 8 9 นะ 4 5 6 7 8 9 เหลือ 6 ตัว แต่ในห้อง VIP ถ้าท่านอยากจะดูน้อยตัว TPS สรุปว่าเป็นตัวใดก็ สมัคร VIP ได้ครับ หรือถ้าท่านไม่สมัครก็เอา6ตัวนี้ไปใช้แล้วก็เดี๋ยวจะทำหลักหน่วยมาให้จับอีกทีครับ ก็เหลือประมาณสัก ไม่เกิน 30 ชุด แล้วก็หาเลขเด่นมาดึงอีกทีหนึ่งเดี๋ยวพี่ไอ้ก็จะ หาเลขเด่นมาให้ แต่ถ้าเอาน้อยตัวที่สุดจับ 3 หลักเพราะมีหลักร้อยด้วยไงครับหลักร้อยจะสรุปให้เหลือ 2 ตัว เน้น 1 ตัวรอง 1 ตัวนะครับ โอเคครับ ก็ ดูกันได้นะครับ ตัวนี้ก็วิธีสมัคร VIP สมัครใจกันก็ได้ครับ หากไปดีมีรัก รักจงมั่นคงแน่นอนหากคลายกลอนจากลา น้ำตาเธอคงล้นเอ่อบอกความจริงเถิดนาฉัน มาเอาใจเพียงเธอ คอยพบเจอละเมอเมื่อหา แล้วครับเดี๋ยวเราก็พบกับสูตรอื่นๆต่อไปนะครับ อย่าลืมนะถ้าสนใจก็เชิญนะครับ อันนี้คือสูตรที่ดับและก็สูตรที่เด่นที่เหลืออยู่ตอนนี้นะครับ ถ้าต้องการน้อยชุดก็พบกันได้ครับในห้อง VIP ยินดีต้อนรับนะครับสวัสดีครับ